เปิดเหตุผลทำไมแม่นีย์ยกแมทภีรนีย์ให้เฟมพร้อมรักว่าที่ลูกเขยหนักมาก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่เป็น Talk of the Town ประจำเมื่อวานนี้ 1 มิถุนายนเลยก็ว่าได้สำหรับเรื่องราวการประกาศถูกขอแต่งงานของสาวแมทภีรนีย์คงไทย ที่ออกมาลงคลิปหวานใจเฟมสวมแหวนขอแต่งงานที่ประเทศนอร์เวย์โดยมีคุณพ่อของแมทและครอบครัวฝ่ายชาย และเพื่อนสนิทพร้อมหน้าทำเอาสาวแมทถึงกับน้ำตาแตกไปเลย งานนี้แฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีอย่างล้นหลามล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่นีย์แม่ของแมทก็ได้มีการลงรูปตอนเฟมขอแมทแต่งงาน มีการเปิดแชทตอนเฟมมาขออนุญาตขอแมทแต่งงาน และรูปคู่ตอนทำภารกิจขอสาวแมทแต่งงานแล้ว โดยแม่นีย์เขียนข้อความด้วยความเอ็นดูว่าที่ลูกเขยว่า My Matt ขอกับพ่อทางนู้น ขอกับแม่ทางนี้ ตามด้วยสาวแมทที่มาคอมเมนต์ในรูปที่แม่นีย์ลงไปว่า เอาแชทมาเปิดระวังโดนฟ้องนะคะ ซึ่งแม่นีย์ก็มีการบอกความในใจว่า อุ๊ย ขอโทษนะคะ ก็รักเขาเข้าแล้วอะแบ่งให้รักหน่อยนะคนสวย ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาไลค์และมอบคำชมให้อย่างมากมาย บ้างก็บอกว่าดีใจกับแมท มีความสุขสักที บ้างก็บอกว่ารักแมทนะ สู้ๆนะคะ แม่กับรักดีๆแบบนี้ อยู่กันนานๆ เป็นต้น